<laughs> Spray. Can you speak Swedish, please? Eh, vad vill du höra? Kom snygg här. Det är bara att säga till vad du vill höra på svenska så pratar jag svenska med dig. <laughs> Mabuhay! <laughs> นาทาเลียกินข้าวหรือยังนาทาเลียกินแซลมอนแล้ว Please tell me your favorite food. <laughs> โอเค ใครๆคิดว่าใครคิดว่าอาหารที่นาทาเลียชอบมากที่สุดคืออะไร คนที่ตอบถูกก็คือ ได้รางวัล เอ่อ ได้รางวัลความรักจากนาทาเลีย ว้ายมีคนให้ดอกไม้เยอะจังเลยอะฮะ โอ้ยขอบคุณค่ะแซลมอนแซลมอน เค เอฟ ซี ก้อยดิบ <laughs> น้ำปลา ยำ Mabuhay Filipino hand ส้มตำส้มตำส้มตำอะไร ว้ายมีคนให้ดอกไม้ไม่หยุดเลยอะ อืม <laughs> อ่าถูกต้องตำแตงเป็น my favorite food ตำแตง เป็นอาหารที่นาทาเลียชอบมากที่สุด <laughs> Everything that has sodium อันนี้ก็ถูกต้อง everything that has sodium อ่ะแต่ตรงๆก็ตำแตงตำแตงปลาร้า ไม่ใส่ถั่ว ไม่ใส่กุ้งแห้ง ใส่แค่ เอ่อแตงกวาปลาร้า อ่าน้ำมะนาว เอ่อ ผงชูรส <laughs> น้ำปลา กระเทียมพริก แค่นั้นเองจบ นาทาเลียชอบสีอะไรสีดำค่ะนาทาเลียชอบสีดำค่ะ <laughs> นาทาเลียกินแซ่บมากใช่ค่ะกิน ต้องไม่น้อยไม่ไม่น้อยไม่น้อยกว่าห้าเม็ด <laughs> ทำไงไม่บวมโซเดียมค่ะดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ ขยี้ขยันตุกติ๊กตุกแตก ใช้ energy เยอะก็ นี่แหละนี่แหละ ตำแตงไม่ใส่ถั่วไม่ใส่ <coughs> นาทาเลียออกกำลังกายไหม <laughs> คือจริงๆอะ ช่วงก่อนประกวด แล้วก็ ช่วงประกวดนัทไม่ได้ออกกำลังกายแม้แต่นิดเดียวไม่ออกกำลังกายเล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 ยคือกินนอนกินนอนงงมาก แล้ว ลด แบบ อ่ะประมาณเดือนหนึ่งก่อนเข้ากอง คือเป็นช่วงที่วุ่นวายมากแล้วแบบ รีบทำแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันครบก่อนเข้ากองถูกไหม ซึ่ง นาทาเลียก็ไม่มีเวลาแบบไม่มีเวลานอน เพราะว่า ต้องโฟกัสแล้วก็ prioritize เรียนเดิน เรียน speech หาชุดแต่งแบบเรียนแต่งหน้า ทำคอนเทนต์นี่นั่นนู่น ซึ่งภายในสามอาทิตย์ นาทาเลียลดน้ำหนักเจ็ดกิโลโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แล้วคือลืมกินข้าว แล้วจริงๆอ่ะไม่ใช่นาทาเลียเองที่ลดน้ำหนักนะ คือพี่เลี้ยงลดน้ำหนักด้วยกันเราสองคนแบบหน้าแห้งแห้งคือแบบ โอ้โห คือลดน้ำหนักแบบจน จนมีมีแต่คนบอกว่าห่วง อ่ามีแต่คนบอกว่าแบบนะอยู่ต้องเพิ่มน้ำหนักเพราะว่าตอนนี้มันดูแบบน่ากลัว ซึ่งมันเป็นคำที่นาทาเลียไม่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย <laughs> คือแบบฮะฮะมีคนอยากให้นาทาเลียเพิ่มน้ำหนักเหรอฮะเมื่อก่อนมีแต่คนบอกว่าเราต้องลด อ่ะแล้วก็ตอนเข้ากอง คือ เห็นว่ามันมีอาหารสปอนเยอะมาก แล้วมันได้แบบ ช่วงช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็น แล้วก็มันจะมีแบบ snack นี่นั่นนู่น แล้วด้วยที่เราโต ใน household ที่เป็น immigrant family พ่อพ่อนัดก็จะมี mindset ที่ ถ้าเรามีอาหารบนโต๊ะแล้วไม่ได้กินไม่ได้กินหมด นั่นมันคือ disrespect เพราะว่า ใน generation ของพ่อนัด เขาก็ไม่ค่อยมีอาหารทุกวัน แล้วมันเป็นอะไรที่ something มันที่เป็นบุญอะที่ได้มีอาหารบนโต๊ะ แล้วถ้าถ้าไม่ได้กินอาหารให้แบบ ให้หมด แล้ว มันเหมือนแบบ disrespect towards my dad's past อะไรแบบนี้ คือเป็น mindset แบบนี้แหละ แล้วแนทก็เห็นแบบกล่องแบบ โอ้โหแบบร้อยกล่องอะ แล้วแนทก็แบบ อืม อาหารอาหารก็อร่อยดีนะ ก็ ถามพี่เลี้ยงแนทขอหยิบอีกกล่องหนึ่งได้ไหม ได้สิ ก็หยิบอีกกล่องหนึ่งก็กิน แล้วก็คิดว่าแบบเฮ้ย รู้สึกแบบไม่อิ่มอ่ะ ก็แบบหยิบอีกกล่องหนึ่ง ก็กิน แล้วแบบมองข้างๆเพื่อนว่า you กินไม่เสร็จหรอ ใช่ไหม you you เสร็จแล้วใช่ไหมอ๋อเสร็จแล้ว I I ขอกินต่อได้ไหมได้สิ แล้วก็จุกจิกกับเพื่อนให้มันแบบ ให้มันหมดกล่อง แล้วมันจะมีประมาณสามวันติดกัน ที่ ที่นัดกินแปดกล่อง ภายในสองชั่วโมง อันนี้อันนี้ไม่ได้โกหกนะ อันนี้แบบมีคนแบบ confirm ได้ สามวัน แล้วเป็น เป็นช่วงที่เราช่วงช่วงอะไรนะ น่าจะเป็นช่วงที่เรา ทำกิจกรรม Vincent Extravaganza อันนี้ไม่แน่ใจนะแต่สามวันติดอะแนทกินแปดกล่อง อยู่ดีๆก็มี fitting หลังจากสามวันนั้นอะ ลดน้ำหนัก ดีไซเนอร์ถามว่าแบบแนท you ลดน้ำหนักเหรอ <laughs> ก็พูดว่า เออเออ อืมไม่นะ I ก็กิน I ก็กินกินปกตินะ แล้วพี่เลี้ยงนัทก็แบบตกใจแบบ เขาสงสัยว่าทำไม you แบบไม่ได้ไม่ไม่อ้วนขึ้นเพราะว่าเห็นเห็น you กินแบบแกะแปดกล่องอะ <laughs> ก็อืม คือเวลานัทไม่ตั้งใจลดน้ำหนัก ลดช้ำช้ำลดนี่นั่นนู่นอะไรก็ไม่รู้จนดูเหมือนคนป่วย พอนาทาเลียลดตั้งใจลดน้ำหนักแบบออกกำลังกายกินอาหารคลีนน้ำหนักขึ้นค่ะ งงกับร่างกายนาทาเลีย <laughs> เออ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ